สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้จะพามาอัปเดตนะครับ ทุเรียนนะครับว่าเป็นไงบ้างนะครับตอนนี้อยู่ที่อำเภอขลุงนะครับสำหรับทุเรียนปีนี้นะครับก็จะมีหลายรุ่นเนี่ยฮะ นี่ก็คือยังเป็นระยะดอกอยู่นะครับ ในหนึ่งต้นเนี่ยมีทั้งระยะดอกนะครับเพื่อนๆเนี่ยฮะระยะดอกนะ นะกำลังออกดอกเลย นะครับแล้ว นอกจากระยะดอกแล้วนะฮะบางช่วงก็มีหางแย้บ้างเนี่ยฮะเนี่ยฮะเป็นระยะ ของตัวหางแย้ นะครับเพื่อนๆนะฮะ เยอะแยะเลยนะครับ แต่การออกของปีนี้ นะครับมันก็จะมีเนี่ยฮะถ้าอย่างนี้ก็คือจะเต็มเลย นะฮะ นะฮะ นะต้นนี้จะค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับ การออกดอก นะครับเนี่ยครับเพื่อนๆครับต้นนี้ เนี่ยฮะก็มีดอก นี้ก็คือกำลังออกดอกอยู่ นะครับ นี่ นะครับ นะก็มีหลายรุ่นนะครับหางแย้ก็ เนี่ยฮะอันนี้กลุ่มเนี่ยฮะกลุ่มหางแย้ นะกำลังออกเลยนี่ นะฮะ ระยะดอกบานก็มีนี่หางแย้ นะฮะ นะครับ นะครับ เนาะอันนี้ร่วงเนี่ย นะครับสวนแห่งนี้เคยนำเสนอไปแล้วนะครับก็คืออยู่ติดคลองนะครับเนี่ยฮะ นะครับ อยู่ติด คลองเลยนะครับก็เรื่องน้ำก็ค่อนข้างจะ ไม่มีปัญหานะครับติดแค่ว่าช่วงที่น้ำหลากเนี่ยจะท่วมได้นะครับ สวนแห่งนี้เป็นสวนที่อยู่ตามไหล่เขานะครับที่เคยนำเสนอไปแล้ว นะครับดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เจอคือ พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่ต่ำก็จะเจอในส่วนของน้ำนะครับนอกจากนั้นก็ในส่วนของลม นะครับ ลมเนี่ยนะฮะเพื่อนๆจะเห็นว่า ตัวทรงพุ่มมันจะใบบางๆไม่ได้เกิดจากอะไรก็คือลมนะฮะลมแรงนะครับ แต่บางส่วนเนี่ยให้ดูนะครับ มันก็จะมีเป็นเนี่ย นะเป็นลูกนะฮะ นี่ครับนี่ นี่ระยะนี้ละ นะครับดอกกำลังบานก็มีนะฮะเนี่ย ใกล้จะบานนะครับต้นหนึ่งมีหลายระยะเลย ดอกเล็กก็มีนี่ นี่ดอกเล็กๆนะครับ นี่เล็กเข้าไปอีกเนี่ย นะครับ โอ้มีหลายรุ่น เนี่ยฮะโอ้โหอันนี้ยิ่ง ดูดิ มันเอารุ่นไหนมั่งอะครับเนี่ย นี่กำลังออก นะฮะเพื่อนๆนะ นี่กำลังออก นะเนี่ย นะครับ การเก็บผลผลิตนะครับมันก็จะทยอยเขตตะวันออกเนี่ยอย่างที่เรารู้ก็คือผลผลิตมันจะเริ่มทยอยเก็บกันในช่วงของมีนา นะบางช่วงกุมภาอะไรก็มีแล้วแต่รุ่นที่ออกนะครับ แล้วแต่รุ่นที่ออก เนี่ยครับเพื่อนๆครับกำลังนะฮะกำลังจะออกดอกเนี่ยครับ ดูเนี่ย นะมีหลายมีหลายรุ่นมากนะครับเพื่อนๆนะฮะนี่กำลังออกดอก นะครับ นี่ นะครับ มามีหลายรุ่นจริงๆนะครับ นะอันนี้ก็ถือว่าเป็น เอ่อเขาเรียกว่ามีหลายระยะในการออกดอกนะ นี่ครับ แปลงนี้อย่างที่บอกอาจจะเจอในส่วนของลมดังนั้นก็สภาพต้นเนี่ยนะใบเดี๋ยวพอเก็บผลผลิตไป ใบก็คงจะกลับมานะครับก็จะดูแลเรื่องใบนะครับเนี่ย สิ่งหนึ่งนะครับในทุเรียนนะที่ประสบปัญหาเลยก็คือไฟท็อปเนี่ยฮะ เนี่ยที่โคนต้นแต่ช่วงนี้มันเนื่องจากว่าเป็นช่วงที่มันไม่มีความชื้นแผลมันก็จะแห้ง นะครับก็มีการป้องกันกำจัดใช้สารเคมีต่างๆไม่ว่าจะเป็นเมทาแล็กซิลหรือจะเป็นการฝังเข็มนะครับ หลายต้นนะที่ดูจากโคนต้นที่โดนบากๆไว้นะครับ เดี๋ยวมาดูต้นนี้ เนี่ยฮะ เนี่ยครับเพื่อนๆนะเนี่ยฮะ แปลงนี้เป็นไฟเท้าค่อนข้างเยอะนะเป็นเรียกว่า เป็นโรคที่ประจำของทุเรียนเลยนะครับ อยู่ตามไหลเลยข้าง ข้างบนเป็นถนนนะครับ นะ ทุเรียนก็จะอยู่สภาพอย่างนี้นะครับ อันนี้ระยะหางแย้นะครับนี่ครับขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe รายการโม้จนชิน by ChinZaap ไว้พบกัน อี พี หน้าวันนี้ขอตัวครับขอบคุณมากครับ